สี่ สาเหตุที่ทำให้ sex เสื่อมมีอะไรบ้าง พร้อมวิธีป้องกันและแก้ไขในคลิปนี้มีคำตอบครับ เพื่อไม่เสียเวลาก่อนไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ความผิดปกติที่เส้นเลือดในน้องชายนะครับสามารถพบได้ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบ ของผู้ป่วยเลย และเป็นสาเหตุหลักด้วยนะครับของการเกิดโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งจะสามารถนะครับแบ่งได้เป็น สี่ ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยคือเส้นเลือดแดงนะครับที่เข้าไปหล่อเลี้ยงน้องชายเราเนี่ยเกิดการอุดตันทำให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงบริเวณน้องชายของเราเนี่ยได้ไม่เพียงพอนั่นเอง ประเภทต่อมานะครับก็คือเกิดการผิดปกตินะครับของกลไกของการกดทับเส้นเลือดดำที่ทำให้นะครับไม่สามารถกักเก็บเลือดบริเวณน้องชายได้นั่นเอง ประเภทต่อมานะครับก็คือมีความผิดปกติร่วมกันระหว่างเส้นเลือดแดงอุดตันและกลไกกดทับเส้นเลือดดำผิดปกติ และความผิดปกติของระบบประสาทนั่นเองนะครับผู้ป่วยนะครับอาจมีความผิดปกติได้ตั้งแต่ระดับสมอง ไขสันหลัง เส้นประสาทอุ้งเชิงกรานบริเวณเอวของเราเนี่ยเส้นประสาทที่น้องชายเป็นต้นนะครับความผิดปกติของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะครับผู้ป่วยเนี่ยที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นความรู้สึกทางเพศลดลงความต้องการทางเพศลดลงน้องชายแข็งตัวลดลงโดยเฉพาะตอนเช้านะครับและรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงความตั้งใจในทำงานก็ลดลงหรืออาจจะพบได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะไทรอยด์เนี่ยฮอร์โมนที่สูงหรือต่ำกว่าปกตินั่นเองนะครับความผิดปกติของภาวะทางจิตใจนะครับในอดีตนะครับมีความเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ป่วยที่มีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเกิดจากภาวะทางจิตใจแต่ปัจจุบันพบว่านะครับเกิดจากโรคทางกายมากกว่าโรคทางจิตแต่ภาวะทางจิตใจนะครับที่จะส่งผลทำให้ sex เสื่อมเนี่ยสามารถพบได้ในผู้ป่วยที่มีภาวะความเครียดนะครับหรือโรคซึมเศร้าโรคจิตเภทนะครับหรืออาจจะเกิดจากยาทางจิตเวชได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับเราจะมีวิธีรักษาและป้องกันยังไงมาดูกันครับการรักษาโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ตัวเราเองเลยก็คือต้องรักษาโรคประจำตัวก่อนนะครับอย่างเช่นการคุมน้ำตาลในเลือดนะครับไขมันในเลือดความดันโลหิตงดสูบบุหรี่งดดื่มสุราและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและลดน้ำหนักตัวของเราลงนะครับปรับเปลี่ยนยาบางตัวนะครับที่มีผลต่อภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะถ้าผู้ป่วยนะครับมีความผิดปกติทางภาวะจิตใจเนี่ยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าไปพบจิตแพทย์และในผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยให้รักษาโดยการให้ฮอร์โมนเพศชายทดแทนหรือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั่นเองต่อมานะครับจะเป็นการรักษาโดยใช้ยานะครับโดยการใช้ยาในกลุ่ม พี ดี อี ไฟว์ inhibitor นะครับเช่น ไวอาก้า รีวิสตาเซียริสเนี่ยโดยจะต้องให้รับประทานก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ก่อนประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งยาในกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ร่วมกับยาในกลุ่มไนเตรตได้นะ ยาในกลุ่มไนเตรตก็คือยาที่เกี่ยวกับการรักษาโรคหัวใจนั่นเอง และยาในกลุ่มนี้จะมีผลข้างเคียงด้วยนะ แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง เช่นจะทำให้ใจสั่น ปวดศีรษะ เห็นแสงวูบวาบนะครับ คัดจมูกเป็นต้นนั่นเองนะครับใครที่จะใช้ยาในกลุ่มนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะการใช้ยาปฏิชีวนะนั้นนะครับมักจะมีผลข้างเคียงตามมาเสมอ ซึ่งจะไม่เหมือนการที่เรารักษาและบำบัดด้วยวิธีธรรมชาตินั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นการรักษาโดยการใช้กระบอกสุญญากาศนะครับโดยการใช้กระบอกสุญญากาศนี้นะครับครอบลงไปในน้องชายของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับกระบอกสุญญากาศนี้จะทำหน้าที่ดูดอากาศนะครับรอบๆเนี่ยออกนะครับแล้วทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงบริเวณน้องชายของเราเนี่ยได้ดีขึ้น หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใช้ยางรัดเพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยไหลออกจากน้องชายนั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้น้องชายเนี่ยกลับมาแข็งตัวได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการรักษาโดยการใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำซึ่งการรักษาโดยวิธีนี้นะครับจะเป็นการรักษาโดยใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำนะครับกระแทกลงไปบริเวณเนื้อเยื่อของน้องชายเรานะครับซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีและทางเลือกใหม่นะที่ช่วยให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมาในน้องชายทำให้เกิดการฟื้นฟูและรักษาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ วิธีการก็คือใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำตัวนี้นะครับแบบแรงกระแทกเนี่ยจากภายนอกไปบนน้องชายของเราให้ได้รับการรักษาดังกล่าวเนี่ยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลาติดต่อกัน หก สัปดาห์นั่นเอง หลังจากผ่านไปนะครับจะพบว่ามีการสร้างเส้นเลือดใหม่นะครับในน้องชายของเราทำให้เกิดการแข็งตัวของน้องชายเนี่ยได้ดีขึ้น ซึ่งวิธีนี้นะครับจะใช้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาที่เลือดเนี่ยไม่สามารถเข้าไปหล่อเลี้ยงน้องชายเนี่ยได้เพียงพอ เช่นในผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่มีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือผู้ป่วยนะครับที่ตอบสนองต่อการทานยาเพื่อการแข็งตัวน้องชายเนี่ยแล้วไม่ต้องการทานยาประจำในผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยจะพบว่าไม่มีอาการเจ็บปวดขณะที่ทำและไม่พบผลข้างเคียงในระหว่างหลังการรักษาแต่อย่างใดนะครับต่อมานะครับจะเป็นการรักษาโดยการใช้ยาฉีดเข้าไปในน้องชายของเราแบบโดยตรงก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ห้าถึงสิบ นาที มีประสิทธิภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นกลุ่มยาพวกโพสตาแกนอินดีวันนะครับซึ่งสามารถทำให้น้องชายเนี่ยแข็งตัวได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะซึ่งวิธีการนี้นะครับต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับวิธีสุดท้ายนะครับจะเป็นการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับในการรักษาผู้ป่วยโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศซึ่งจะเป็นการผ่าตัดโดยการใส่แกนเทียมเข้าไปในน้องชายของเราแบบโดยตรงซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า เก้ ก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ในกรณีรักษาที่ผู้ป่วยเนี่ยได้ทำการรักษาที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ยไม่ได้ผล หรือพูดง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าหากผ่านการรักษามาทุกตัวแล้วไม่ได้ผลเนี่ยก็ต้องมาจบที่การผ่าตัดนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ สี่ สาเหตุและวิธีรักษาโรค sex เสื่อม ใครที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้ หากอยากหายนะครับก็ต้องเข้ารับการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่อาจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นมาหน่อยนิดนึง หรือจะมีอีกวิธีนึงนะครับที่เราอาจจะไม่ต้องเสียตังค์มากนะครับ อาจจะเป็นการเริ่มต้นด้วยการดูแลตัวเอง โดยการรับประทานอาหาร ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องนี้นะ ผมทำออกมาเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งทั้งสองวิธีนี้นะครับก็จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเห็นผลได้ไว และก็เห็นผลได้ทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยรักษาเสร็จ แต่ถ้าหากว่าเป็นการดูแลรักษาและบำบัดโดยวิธีธรรมชาติเนี่ย อย่างเช่นการรับประทานอาหาร รับประทานผลไม้ต่างๆ วิธีนี้นะครับก็อาจจะใช้ได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนะครับอาจจะใช้เวลาในการดูแลรักษาเนี่ยนานกว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง ซึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิธีการรักษานะครับโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือใครอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องของผมเลยนะครับผมได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ